ทหารช่างของกองทัพไทยชาตรี ศักดิ์ศรีทรงยานั้นมีว่า
ครบรอบ สี่สิบสอง ปี กองพันทหารช่างที่ หก กองพลทหารราบที่ หก เพื่อเกียรติ ศักดิ์ศรี หน้าที่ สามัคคี วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันสถาปนากองพันทหารช่างที่ หก กองพลทหารราบที่ หก ครบรอบปีที่ สี่สิบสอง โดยหน่วยได้จัดพิธีสักการะพระอนุสาวรีย์ พลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน พระบิดาทหารช่าง บวงสรวงเซ่นไหว้อนุสาวรีย์ป้ายนามหน่วย เพื่อระลึกถึงวีรกรรมของอดีตกำลังพลของหน่วย ที่เสียสละชีวิตและเลือดเนื้อ เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ โดยตลอดระยะเวลา สี่สิบสอง ปี กองพันทหารช่างที่ หก กองพลทหารราบที่ หก ได้ปฏิบัติภารกิจในการต่อสู้กับข้าศึกที่เข้ามารุกรานในหลายสมรภูมิ การเทิดทูนพิทักษ์สถาบันพระมหากษัตริย์ การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ตลอดจนการช่วยเหลือประชาชนจากภัยพิบัติในทุกมิติ จากเกียรติประวัติของหน่วย กำลังพลและครอบครัวมีความศรัทธาและภาคภูมิใจในหน่วยอย่างยิ่ง และพร้อมที่จะปฏิบัติงานเพื่อรับใช้ประเทศชาติอย่างดีที่สุด
สะพานทั้งเครื่องกีดขวางวางทางรถไฟเราสร้างทุกคนเคยวางใจ ทางดีทับเดินสะดวกทั้งเร็วและไกล ยามกองทัพเราเข้าบุกรุกเร็วทันใจของเราทำได้ฉับไวและพลัน เชี่ยวชาญทางนี้ที่ได้รู้ที่มีภัยมหันต์อยู่ การเวลาเสี่ยงชีวัน